รู้อยากว่าชีวิตคู่มีปากมีเสียงเลยนะ
พูดอะไรไม่ค่อยได้เยอะหรอกครับ ตามนั้น
หายจากห้าวันสิบวันมาปุ๊บกลับมาเจอกันปุ๊บนี่ฟาดกันกี่รอบ
หนูไม่รู้หนูเพิ่งมารู้ที่นี่แหละ
เออเออเออเป็นไงความลับแตกอะ
เราเราพอ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศูนย์บรรเทาทุกข์กีนะคะวันนี้ต้องบอกว่ารายการของเราเป็นรายการที่ อยากจะพาทุกคนมารู้จักกับเพศศึกษาให้มากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราอยู่กับคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งที่น่ารักมากๆจริงๆเขาเรียกว่ารักกันปานจะกลืนกินนะคะกับหัวข้อเด็ดๆในวันนี้จริงๆเลยก็คือว่าเรื่องเซ็กนั้นสำคัญกับชีวิตคู่หรือเปล่าถ้าไม่มีเซ็กเนี่ยชีวิตคู่จะดำรงอยู่ได้ไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาสองคนกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากอยู่กินกันฉันสามีภรรยามานาน
เป็นยังไงเรื่องอะไร
สุขสบายดีไหมทั่วๆไป
อ๋อก็สบายดีค่ะทะเลาะกันบ้างตีกันบ้างตามภาษาชีวิตคู่
ดีครับก็อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่เขาเขาเขาไม่มีปากมีเสียงไม่ได้ไงรู้อยากว่าชีวิตคู่มีปากมีเสียงไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็พูดอะไรไม่ค่อยได้เยอะหรอกครับ ตามนั้น
โอเค เรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าวันนี้ที่เชิญพี่ยี่พี่ต้อมมาเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าพี่น่าจะเป็นคู่หนึ่งที่มีความหวานน่ารักกุ๊กกิ๊ก
อ่า
ดุเด็ดเผ็ดมัน
อื ม
โอ้
แล้วก็เหมือนบางทีพี่ต้อมเหมือนมีแม่เรื่องเซ็กก็คิดว่าคงจัดจ้านวันนี้ก็เลยอยากจะพูดคุยกันเพื่อได้เป็นแนวทางให้กับคู่รักคู่อื่นเขาบ้างนะครับ
นะ ครับ
ต้องถามพี่ต้อมก่อนดีกว่าสำหรับในมุมของผู้ชายเนี่ยสำหรับเรื่องเซ็กเนี่ย มันคืออะไรครับสำหรับพี่ต้อมถ้าเปรียบเทียบเทียบกับสิ่งของสักอย่างหนึ่ง
อืมน่าจะอากาศครับ
อากาศเลยอะพี่
ขาดไม่ได้
อ๋อเซ็กนี่คือของขาดไม่ได้ของพี่ต้อมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จำเป็นจำเป็น
อ้าวแล้วพี่อะ
หนูเหรอเขาว่าแบงค์ไงแบบเหนื่อยแล้วก็มาแบบเติมความรักให้กันชาร์จพลังอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าเหนื่อยหนักกว่าเดิมเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ตา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไม่ไม่ได้พักผ่อน
เออเออเออ
เออ
เออเอ้าแล้วแบบอย่างเงี้ยมีช่วงที่แบบ
เออ
เซ็กซ์มันหายไปจากทั้งสองคนไหม
ก็น่าจะมีนะถ้าเป็นช่วงที่งานเยอะๆหนักๆมันเหนื่อย
อืม
แล้วก็ บางบางช่วงมันทำงานแบบ เยอะอะหมายถึงว่าตื่นออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดกลับถึงก็แบบห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ย
เออเวลามันไม่ตรงกันเขาก็ทำเขาทำงานแบบ
อ่า
ส่วนใหญ่
รับงานแบบตอนเย็นนู่นนี่นั่นหนู
รับงาน
เออตอนเย็นแล้วแต่หนูทำงานแบบพนักงานออฟฟิศไง
ทำงานเอ็น
อ่า
อ่า
เออบางทีก็หลับก่อนอ๋อใช่
ก็เลยแบบเวลาไม่ตรงกัน เอาแล้วอย่างนี้มีวิธีการแบบจูนกันยังไงมันมันมันไม่ทำให้อะไรขาดหายไปเหรอคะ
ถ้าถามว่าขาดไหมไม่ขาดนะเพราะมันไม่ได้เป็นระยะยาวอะส่วนใหญ่มันเป็นช่วงสั้น
อ๋อ
สั้นๆของพี่คือกี่เดือน
ๆห้า ห้าวันสิบวันอะไร
เออเออเออนี่
โอ้ อย่างนี้คำถามเด็ดเลย อย่างนี้นี่หายจากห้าวันสิบวันมาปุ๊บกลับมาเจอกันปุ๊บนี่ฟาดกันกี่รอบคะ
รอบเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยแล้วต้องถามว่าเอ้ย เวลาคนเราคบกันมานานๆอย่างเงี้ยช่วงใหม่ๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะซัดกันบ่อย
อ่าใช่
แต่พอนานๆไปอย่างเงี้ยจริงๆสำหรับพี่พี่ต้อมเราจากประสบการณ์เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมมันมีความถี่น้อยลงหรือรักกันน้อยลงเหรอ
ไม่ไม่เอาอย่างนี้หนูต้องเล่าก่อนเริ่มแรกอะ ถ้าความต้องการเริ่มแรกอะคือพี่ต้อมอะต้องการเยอะได้เลยสามรอบก็ได้แต่พอเหมือนทำงานหนักอายุเยอะขึ้น
อ่า
กลายเป็นสลับกัน
อ่าฮะ
พี่ต้อมรอบเดียวพอแล้วหนูว่าตอบก็ได้ตอบว่าอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่พี่เหนื่อย
อ่า อ่าฮะ
โอเค
เออมันก็จะสลับกันตอนนี้มันจะก็สลับกัน
อ่า แล้วอย่างนี้พี่ต้อม รู้สึกอะไรไหมแบบต้อง รู้สึกผิดไหมว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนี้เราแม่งสู้ไม่ไม่เหมือนตอนหนุ่ม
แรกๆรู้สึกผิดแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกชิน
กูทำดีที่สุดแล้ว คือกูกูกูก็ทำดีที่สุดแล้วนึกถึงคนแบบอารมณ์แบบกูทำดีที่สุดแล้วมันก็จะไม่รู้สึกเสียดายเสียใจอะไรแล้ว
ๆอ๋อแต่มันมันมันคือไม่ได้เป็นปัญหากับพี่ถูกไหมหมายถึงว่าถ้า
ไม่หนูก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ
เออ
ปกติ
ดีค่ะเพราะว่าจากที่จะเจอหลายๆคนที่เคยคุยด้วยอะไรเงี้ยพอแบบผู้ชายไปต่อไม่ไหวอย่างเงี้ยก็จะมีเริ่มมีปัญหา แบบเอ๊ะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมไม่ทำได้เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รักกันแล้วใช่ไหมกลายเป็นการทะเลาะกันอะไรเงี้
อืม
ไม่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 อย่าทำมองหน้าอย่างนั้นค่ะ
ย เออ ถูกเรื่องซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันบางทีมันมาจากการทำอายุเยอะขึ้นก็ถูกแล้วอีกเรื่องของการที่ฮอร์โมนมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะแล้วก็รวมไปถึงการที่บางทีอ่ะมัน
อืม อืมอืม
บรรยากาศเดิมๆอะไรมันก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่บ้างมีไหมที่เรื่องเซ็กของพี่ทั้งสองคนไม่ตรงกันนอกจากแบบไอ้ความถี่แบบเอ่อพี่ต้อมอยากได้หนึ่งพี่อยากได้ห้าอะไรเงี้ย
โอ้
เรื่องอื่นที่ไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มีคู่หนูสบายมาก
เออไม่มีนะ
หรอคือแบบตรงทุกอย่าง
ถือว่าไม่มีนะ
อยากทำอะไรทำเลยจับพริกจับอะไร
มีคำถาม ก่อนมีเซ็กต้องอาบน้ำก่อนไหมครับพี่
ต้อง
เอออาบอาบอาบก่อน
แล้วถ้าไม่อาบได้ไหมพี่ต้อม
ไม่เคยนะ
ไม่
ไม่เคยมีแบบแบบเซียนแล้วอยากซัดเลยอย่างงี้ไม่มีเหรอต้องอาบน้ำก่อน
เออไม่เคยไม่เคย ใช่ใช่
ใช่
แล้วพี่ต้อมต้องถามงี้ในฐานะแบบว่าเป็นแมน เรามีวิธีการในการแบบ ตอนตอนจะเอาอะ
เราโลมอ่ะ
แบบ เออเรามีวิธีการสะกิดเขายังไง
โอ้โหเรื่องนี้เล่าแล้วแม่งเป็นปมเหมือนกันนะ เราเคยมันคือมันคือปมก็เพราะเพราะว่าแบบแต่ก่อนเราเคยแบบก็เล้าลมแบบปกติทั่วไปอะ ลูบแขนลูบขาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วโดนเขาปฏิเสธเหมือนแบบอาจเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือเขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีทำไปแล้วเขาก็ไม่ให้ เราก็จะรู้สึกแบบโอ้ คนอยากอะนึกออกไหมพอไม่ได้ปุ๊บมันก็จะแบบเชื่ออะไรวะเนี่ยเข้าห้องนอนชักว่าวก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เอาไม่ได้ใช่ไหมทำไงอะคนแม่งเออ
อ๋อ อ๋อ
พอมันเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามคราวนี้ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ามันก็จะเริ่มไม่กล้าละ กลัวทำไปแล้ว โดนปฏิเสธนึกออกไหม มันก็กลายเป็นว่าโอเค กูกลายเป็นคนไม่กล้าเริ่มก่อนไปเลย
อ่า
อ่าประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหามากนะเพราะว่า
เราเอา
สุเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ได้ต้องการอะไรเลยขนาดนั้นหมายถึงว่าเขาก็แสดงออกให้เห็นได้ว่าเวลาเวลาจะมีอะไรได้ก็มี
วันนี้วันนี้ฟิตนะ
ไม่พี่ <laughs> ใช่
อืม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 
หนูว่าคือการเล้าโลมอะความหมายของการเล้าโลมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่พี่ต้อมอะแล้วจับขาจับคือแบบบางทีจับขาใครจะไปรู้วะว่าแบบ เงียบต้องการอ่ะเข้าใจปะ
นึกว่าอยากนวดให้
วิธีคือ เออคือแบบโอ๊ยน่ารำคาญอะอะไรอย่างเงี้ย
มันโง่เลย
เออ
โง่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่าหนูว่าไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้น ไงจริง
โอเค
โอ้ยซื่อเฉย
แล้วแล้วพี่ ต้องมีคำถามนี้อย่างเมื่อกี้พี่ต้อมก็ยังพูดว่าแบบว่าเฮ้ยบางทีมันแบบสะกิดแล้วไม่รู้หงุดหงิดใส่อะไรเงี้ยทำให้เสียความมั่นใจไปแล้วแอบไปชักว่าวอะไรเงี้ย
เออ
เคย เจอว่าพี่ต้อมแอบไปชักว่าวไหม
ๆพี่หนูไม่หนูเพิ่งหนูไม่รู้หนูเพิ่งมารู้ที่นี่แหละ
เออเออเออเป็นไงความลับแตกอะ
แล้วแล้วพอรู้ว่าแบบเขาชักว่าวอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงผิดไหม
หนูก็ รู้สึกผิดไหมหรอ
เออแบบเขาผิดไหมที่ว่าแบบเฮ้ยนี่มึงไม่หรอ
ไม่เขาไม่ผิดเขาไม่ผิดแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าเหรอวะนั่นคือการเล้าโลมเหรอวะ
เออ เออ เออเออ
อ๋อ
เออก็เออแต่ว่าเขาก็พูดแต่พี่ต้องมาพูดอยู่แล้วอะ หนูคือแบบพอมันห่างๆไปใช่ปะแล้วมันก็เริ่มแปลกๆ
อ่า
หนูก็จะบอกว่าทำไม ไม่ไม่จับไม่แบบไม่กอดไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
แล้วเขาก็พูดเขาก็เลยพูดออกมาว่าเออเป็นแบบเพราะแบบนี้พี่ก็เลยไม่กล้าไม่กล้ากอดนู่นนี่นั่นหนูก็ไม่เป็นไร กูกอดก็ได้
อ๋อแสดงว่ามีการพูดคุยกัน
เออ
ก็คุย
เออใช่ใช่ใช่
เออให้มันได้อย่างเงี้ยสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้จากการมีเซ็กส์
ก็ต้องคุยกันหนูคิดว่ามันต้องคุยกันถ้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถามและไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูด
อืม อืม
หนูว่าอีกแบบจะทำให้ความสัมพันธ์ห่างกัน
อืม อ่าฮะ
ปัญหามันอาจจะไม่ได้โดนแก้เลยก็ได้
โอเคคิดว่าคำถามนี้น่าจะเด็ดเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนน่ะน่าจะมีแบบความแฟนตาซีอยู่ในตัวเอง
อืมอืม
เช่นแบบว่า เออเชื่อว่าชายไทยหลายๆคนจะต้องแบบชอบชุดนักเรียนนักศึกษา
เออเออ
อืมคอสเพลย์อย่างเงี้ยอ๋อ
แบบอยากจะมีเซ็กคาชุดนักเรียน
เออเออ
พี่ต้อมมีอะไรแบบนี้ไหมครับ
ชุดนักเรียนนักศึกษาพี่คงคงไม่ได้อยากแล้วล่ะพี่มีมาเยอะละ
เฮ้ย
ว้า
แต่ถ้าจะอยากจริงๆนะ จะท่าเฮลิคอปเตอร์แม่งพัดลมเพดานเห็นนะ แบบพัดลมเพดานที่แบบหมุนหมุนอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เชือกเชือกผูกลงมาแล้วผูกเอวเราเงี้ย
อ่า
แล้วเมียนอนบนบนเตียงอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแม่งหมุนควงไปฟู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 
แล้วหนูต้องหมุนตามพี่ไหมนะ
ไม่ต้องนอนเฉยๆพอ
เออ
อ๋อ
เออเดี๋ยวกูหมุนเอง
เออเอาเรื่องว่ะ
เออ
เอาแล้วพี่ยี่อ่ะมีไหมเซ็กแฟนตาซีแบบว่าชอบวันนี้ชอบพี่ต้อมใส่ชุดทหารจังเลย
ไม่ไม่ไม่หนูชอบชวนพี่ต้องเปลี่ยนบรรยากาศ
ชุด ชุดทหารเขมรไหมล่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าหนูแบบว่าลองไหมเคยเห็นป่ะแบบว่าบางทีหนูดูในหนังอ่ะเคยดูแบบ สายลับจับบ้านเล็กอ่ะ เออแล้วมันมีแบบโรงแรมที่มันเป็นแบบเวทีมวยห้องอะไรอย่างเงี้ยหนู
อ่าอ่า อ๋อเปลี่ยนธีมเปลี่ยนธีม
เออหนูเคยแบบว่าไปไหมเคยชวน
อ่าฮะ
หรือว่าน่าจะดีน่าจะแปลกดี
อ่าฮะ
อื ม
ซึ่งพี่ต้อมชอบไหมคะอันนี้
ก็ไม่ได้ติดอะไรจริงๆอะได้หมดแหละ
ใช่ อันนี้คือพูดจริงใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปซัดกันต่อเลยแต่อะไรอย่างงี้ป่ะ
มีแถวนนทบุรีอ่ะที่หนึ่งไอ้แบบเนี้ย
พี่เคยไปกับใคร
เออ
เขามีอะไรรีวิวปะพันทิปเคยดูปะ
เดี๋ยวนี้ต้อง TikTok เนาะพัน
ติ๊กต็อก
อ๋อ
ทิปพี่มัน
อ๋อเดี๋ยวนี้ TikTok เขาพาไปดู
เชี่ย
ได้
แต่พี่ต้อมไม่เคยไป
โชว์แก่ก็เลยเฉย
พันทิป
อยากจะถามอีกคำถามหนึ่งคือผู้หญิงโดยส่วนใหญ่อะ ก็มักจะเวลามีเซ็กซ์เราก็อาจจะแบบว่าไม่ถึงจุดสุดยอดหรือไม่เสร็จอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออได้ข่าวมาว่าพี่นี่ไม่เคยเลยที่จะไม่เสร็จ
ไม่เคยพี่ต้องเขาเด็ดมาก
อืม
อืม
เออนั่นแหละก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเสร็จกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าบางทีหนูอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
ไม่รู้ว่า
ว่าตัวเองไม่เสร็จ
อืม
แล้วอาการเสร็จสำหรับพี่นั้นคืออะไร
ความรู้สึกใช่ไหม
เอออะไรคือที่บอกว่าเนี่ยคือกูเสร็จแล้ว
หนูรู้สึกว่ามันต้องหีกับโอ๊ย พูดได้เปล่า
เนี่ย
เดี๋ยวมันก็เซ็นเซอร์ไปเอง
เออ
เออมันต้องมีอะไรกระตุกอยู่ที่แบบ
หมายถึงตรงนั้นมันกระตุกเองเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ตรงเมสคิโตริส
ขนาดนั้นเลย
อ่า
ยา
โอ้ my god
Oh my god โอ เอ็ม จี
โอเค
แต่ว่าถ้าหนูไม่ถ้าถ้าถ้าหนูไม่เสร็จก็แสดงว่าพี่ พี่ต้องอาจจะเสร็จเร็วในตอนนั้น
อ่าอ่า
เอ๊ะงั้นพี่ต้อมเคยเสร็จก่อนที่เขาจะเสร็จไหม
เอาพี่ไม่เคยรู้ว่าเขาเสร็จหรือไม่เสร็จ
หนูว่าอาจจะเคย
อ้าวแล้วพี่ไม่ถามเหรอ
ไม่ถาม
แล้วพี่ไม่รู้
คือถ้าไม่ได้แสดงออกมากอะ
แบบว่าอ๋อ
ทาง เออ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 
อ๋อ
อ๋อไม่
ก็ก็ก็เอาจริงๆอ่ะ ก็จะไม่รู้นะ หรือหรือผู้ชายส่วนใหญ่รู้ว่าแต่แต่พี่ว่าพี่พี่ไม่เคยรู้นะถ้าถ้าเขาไม่ได้บอกหรือว่าเขาแสดงอาการชัดเจนอะ
อ่าฮะ
เอาแบบเอาแบบว่าไม่โกรธกับผู้หญิงคนอื่นเอาแบบว่าไม่โกรธ
นอกนอกจากบางคน อยู่ดีๆก็แบบน้ำออกมาเพียบเลยออกมาแบบตอนตอนนั้นอะอยู่ดีๆก็
อ๋ออ่าเข้าใจ เหมือนฉี่แตก
ออกมาเยอะเออ
ซึ่งจริงๆมันมีอาการนี้จริงๆทุกคนที่เป็นแบบว่าเออเป็น บางคนเท่านั้นที่จะแบบ
เออมันไม่เหมือนกันหรอก
สามารถที่จะเสร็จออร์แกซัมได้แบบลึกๆจริงๆเหมือนจะมี
หรอ
น้ำที่คล้ายๆปัสสาวะไหลออกมา
หนูเคยไหม
ไม่เคย แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่แปดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำ พวกเนี้ยจะน้ำออกเยอะๆมันออกตอนเริ่มต้น
อันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัว
ไม่ตอนเริ่มต้นมันก็จะมีน้ำ
อ๋อหมาย
มันเป็น
น้ำ
ถึงน้ำที่มัน
น้ำหล่อ
หล่อ
เป็นน้ำหล่อ
ลื่นหรือเปล่
ลื่นน้ำอะไรเนี้ยมันซึ่ง
ลื่นโอเค
า
มันคนละแบบกัน
โอเค ใช่
ส่วนใหญ่มันจะน้ำตอนเริ่มต้นอย่างนั้นฮะอืม
ใช่ ซึ่งเราก็จริงๆอ่ะคิดจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้พูดถึงผู้หญิงนะคะที่แบบว่าเขาไม่ไม่เสร็จตอนมีเพศสัมพันธ์อ่ะ จริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ใช่เรื่อง แปลกเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบ เอ่อผิดปกติแต่อย่างใด แต่บางทีอ่ะเราอาจจะต้องเหมือนแบบหาว่าไอ้การเสร็จนั้นของเราอ่ะยังไง คือบางคนอ่ะไม่ได้เสร็จจากการสอดใส่บางคนเขาก็เสร็จจากการที่แบบว่าปลอบประโลมภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เสร็จแล้วเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่แบบในทางกายอย่างเดียว
อ๋อมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ก็ได้ยินว่าพี่พี่เด็ดไงแบบว่าโอ้โหเสร็จตลอดนี่ก็เข้าใจว่าโอ้โห มันอ่า หญิงไทยส่วนน้อย ที่แบบไปถึงจุดสุดยอด
มันก็อยู่ มันอยู่ที่ของผู้ชายไงเรื่องแบบเนี้ย
อ๋อพี่ต้อมใส่เท่าไหร่ครับ
บางทีก็
อ๋อ
สี่สิบ
ไม่ใช่
เอาไหมอย่างนี้ต้องถามต่อแล้วอย่างนี้พี่ต้อมคิดว่าไซส์ของผู้ชายอ่ะมีผลต่อการที่จะให้ความสุขกับผู้หญิงไหม
อ่ะ นิดหน่อยมีนิดหน่อยใหญ่ไปไม่ดี เล็กไปก็ไม่ดี
อันนี้คือพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า
ลองลองถามผู้หญิงยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามแล้วจากหลายๆคนใหญ่ไปก็ คือใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเกินก็ใช่ว่าจะดีแต่ว่าเล็กไปก็ใช่ว่าจะดีแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะอยู่มันก็อยู่ที่ที่อารมณ์นั่นแหละ
อืม อ่า
หมายถึงว่าพอมันมีอารมณ์ร่วมกันมากๆต่อให้มันเป็นไซส์ที่เล็กสุดของของแบบสี่เก้าอย่างเงี้ยมันก็ทำผู้หญิงเสร็จได้เหมือนกันไม่ไม่ได้อืม
อ่า ที่อ่า อ๋อ ไซส์เล็กสุดเมื่อกี้พี่บอกของพี่สี่สิบแต่ว่า
ไม่ใช่ผมพี่
อ๋อ อ๋อ
เอาไปห้าสี่
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอเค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 
สี่สิบมัน จู่แมวแล้ว
เอ้ย โธ่อยากให้พี่พี่ต้อมอะฝากอะไรถึงผู้ชมที่ดูอยู่นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์
หนูว่าเรื่องเซ็กอะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า จริงๆอะสำหรับบางคู่อะมันเป็นเรื่องที่แบบบอบบางนะมันสำมันสำคัญกับสำหรับบางคู่มั้งนะ ค่ะก็อยากให้แบบว่าให้คุยกันเยอะๆว่าเออฉันต้องการแบบนี้หรือว่าเออแบบนี้ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุยกันเผื่อมันจะมีแบบตรงกลางแล้วก็ แบบจะได้มีเซ็กที่มันมีความสุข
พี่ต้อมล่ะคะ
ส่วนถ้าพี่ก็ จำเป็นครับมันเป็นเรื่องจำเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิตคู่เลยครับ ถ้าไม่มีเซ็กก็เลิกกับมันครับแค่นั้นครับ
เลิกเลยเหรอคะพี่ต้อม
อยู่ทำไมล่ะครับ
ฮะ อ่านั่นแหละค่ะและนี่ก็คือนะคะพี่ยี่และพี่ต้อมนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยและเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของทางเพศในวันนี้นะคะก็ต้องฝากเพื่อนๆที่ดูนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องของเซ็กส์เหมือนที่พี่พูดเลยเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะเป็นเรื่องที่เอ่อจะไปบังคับอย่างเงี้ยไม่ได้มันเป็นอาศัยการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจเรื่องที่ไม่ตรงกันนะคะที่อยากจะให้อีกคนนึงทำอีกคนนึงเป็นฉันรู้สึกทำแบบนี้แล้วเสียวกว่าเสร็จดีกว่าชอบมากกว่าหรือแม้กระทั่งเซ็กแฟนตาซีบางแบบเช่นเออจะชอบใช้
ค่ะ
sex toy ไปด้วยจะชอบเออ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอยากเป็นวันนี้อยากเป็นน้องพยาบาลวันนี้อยากเป็นน้องนักเรียนน้องนักศึกษาก็เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าชอบก็ขอให้พูดคุยกันแล้วชีวิตเซ็กมันจะดีนะคะอย่าขาดการสื่อสารนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะยังไงฝากติดตามช่องทางด้วยกับรายการ ศูนย์บรรเทาทุกข์กีแล้วก็อยากฝากไปติดตามด้วยนะคะสำหรับแฟนเพจสถาบัน Sexology นะคะ GISH นะคะซึ่งเป็นสถาบันที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทางเพศ อย่างครบถ้วนทั้งในเรื่องของกายภาพทั้งเรื่องของจิตใจนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาสอบถาม ได้เลยปรึกษาปัญหากันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้อมพี่มากแล้วก็ลาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทางบ้านไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปสัมภาษณ์ใครอีกติดตามชมกันค่ะ